สามราศีที่มักสมหวังในเรื่อง ความรัก ราศีที่สมหวังในเรื่องของความรัก อันดับแรกได้แก่ราศีกรกฎทำไมราศีกรกฎจึงสมหวังในเรื่องของความรัก ราศีกรกฎเป็นราศีของดาวจันทร์ ซึ่งอันดับแรกเลยที่ประสบความสำเร็จมากๆในเรื่องของความรักเนี่ย คือมีดวงดาวในเรื่องของผู้หญิงผู้หญิง และผู้ชายก็ได้นะ จึงบอกว่าผู้ชายถ้ามีดวงดาวดวงจันทร์เป็นดาวประจำของราศี คือพลังของเพศหญิง พลังของผู้หญิงก็คือดาวจันทร์เนี่ย ราศีกรกฎนั่นเอง คือจะบอกว่าถ้าผู้ชายจะมีดวงนารีอุปถัมภ์ ถ้าผู้หญิงจะมีสามีคอยส่งเสียเป็นที่รักของผู้คนและ คู่ครอง จึงบอกว่าทำไมมันมีเหตุผลว่าผู้หญิงหรือผู้ชายเหล่านั้นเนี่ยมักจะเขาเรียกว่าบริการเก่ง หรือเป็นคนที่รู้จักการอ่อนโยน รู้จักการที่ เข้าอกเข้าใจคนอื่น หรือบางทีเขาเรียกว่ารู้ใจคนอื่นนั่นเอง บางที งานเกี่ยวข้องกับ เรื่องการดูแลการเงิน การที่อยู่กับคู่ครองแล้วจะสามารถปฏิบัติ เกี่ยวกับการปฏิบัติก็ได้ หรือการควบคุมการกุมอำนาจ อะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการที่เขาจะสามารถ control คู่ครอง การ control หรือรู้ใจแม่ผัวแม่สามี หรือบางทีก็เอาใจอกเอาใจคนอื่น อะไรพวกนี้จะสามารถทำได้ดี เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญในการที่จะครองเรือนหรืออยู่กับ อ่าเขาเรียกว่าการที่อยู่กับสามีภรรยาอะไรอย่างเงี้ยจะสามารถทำได้ดีมากๆ ตรงนี้เป็นจุดที่กุมหัวใจของคู่ครองได้ เอาสรุปง่ายๆคือการกุมหัวใจของคู่ครอง ราศีกรกฎสามารถทำได้ดีที่สุด จึงบอกว่ามักสมหวังในเรื่องความรักเพราะรู้ใจคนอื่น ราศีอันดับสองคือราศีมีน ผมจะบอกว่าราศีที่น่ารัก แค่เห็นคุณก็จะถูกราศีมีนเนี่ยสะกดได้เลย เพราะว่าหน้าตาหรือว่ารูปร่างของเขาหรือว่าเอกลักษณ์ภายในของเขาเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ที่ดึงดูด นั่นก็คือราศีมีน จึงบอกว่าราศีมีนไม่ต้องทำอะไรมาก แค่คุณยิ้มยิ้มเท่านั้น ก็จะสามารถดึงดูดคนรัก ดึงดูดสิ่งดีๆ ดึงดูดเงินทอง บางทีคู่ครองที่คุณต้องการก็เข้ามาโดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรเหมือนกับแค่กระดิกนิ้วแค่ขยิบตา เขาก็เข้ามาแล้ว นี่คือลักษณะของราศีมีน เพียงแต่คุณแค่ประพฤติตัวดีๆ แค่นี้ยิ่งดีเข้าไปใหญ่ อันดับสามนี่ทำไมผมถึงจัดให้อันดับสามคือราศีพฤษภ ราศีพฤษภเป็นราศีที่ผมจะว่าราศีพฤษภข้อเสียของราศีพฤษภมีอยู่หนึ่งอย่างคือปากหนัก บางทีอาจจะไม่ชอบแสดงออกตรงๆ เป็นคนเงียบขรึม แต่ราศีพฤษภมีข้อดีคือเป็นคนอารมณ์ศิลปะ เป็นคนอารมณ์ศิลปิน เป็นคนที่มีความมีความเป็นกวี มีความเป็นอ่าเขาเรียกว่ามีความเป็นศิลปินศิลปะผมเรียกง่ายๆอย่างเงี้ย จึงบอกว่าเป็นคนที่ ร่ำรวยที่สุดในบรรดา อาจจะไม่ได้ร่ำรวยที่สุดยังมีราศีอื่นอยู่อีก แต่ก็เป็นคนที่ค่อนข้างเสียมั่งคั่งร่ำรวยทีเดียว แล้วก็เป็นคนที่บางทีอาจจะมีความรู้ใจคนอื่น แต่ไม่ชอบแสดงออก แต่ก็เป็นราศีอันดับสามในการที่สมหวังเรื่องของความรัก เพราะเป็นคนที่รู้จักเรื่องของศาสตร์และศิลป์เป็นคนโรแมนติก จบไปแล้วนะครับผม ก็ประมาณนี้ ก็ขอให้ทุกคนโชคดี